6 ราศี1 มีนาคมนี้ได้โชคลาภมหากาฬรวยสุดๆจะเป็นราศีไหนไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลยครับวันนี้อาจารย์เกรทเทวาจะมาบอกข่าวดีครับว่าจะมีอยู่6ลัคนาราศีมีเกณฑ์จะร่ำจะรวยนะครับเน้นๆก็ได้จากโชคลาภเป็นหลักนะครับเพราะอาจารย์จะใช้ดวงดาวนะครับในวันที่1มีนาคมนี้นะครับเป็นวันที่ออกรางวัลไงก็จะมาสแกนดูให้ครับว่าจะมีอยู่6ราศีนี้นะจะเป็นราศีของท่านหรือเปล่านะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มแรกครับโอ้โหเรียกว่าลัคนาราศีนี้รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับไม่มีใครมาเอาราศีนี้ลงได้ง่ายๆครับเพราะดวงดาวมันเด่นชัดยัง หาที่สุดไม่ได้เลยครับดูนะครับดาวพฤหัสกุมลักษณ์เนี่ยว่าดีแล้วนะดาวศุกร์ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนลาภะ ได้ตำแหน่งมหาอุดอีกโชคลาภมามากมายทำอะไรประสบความสำเร็จหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแล้ววันที่1มีนาดาวพุธดาวการเงินก็ย้ายแล้วครับมาอยู่ในเรือน ลาภะด้วยอีกโอ้โหเลิศแมนแตนครับและดาวจันทร์อีกยังได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเป็นคู่มิตรกับดาวการเงินร่วมกับราหูโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะแปลว่าได้ทั้งทำมาหากินเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยนะได้หมดเลยนะครับแปลว่าช่วงนี้ต้องขยันลุยทำให้เต็มที่นะชาวพฤษภโอกาสดีๆอย่างนี้ไม่ได้มีมาง่ายๆเสี่ยงโชคก็เห็นทีว่าจะได้แล้วได้จากอะไร1ดาวศุกร์ใช่ไหมเลขที่เกี่ยวกับตัวเราครับเลขอายุเลขวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้2เลขที่เกี่ยวกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ไปไหว้ไปขอพรนะเพราะมีดาวเกตเล็ง นะแล้วก็ เลขที่เกี่ยวสัมพันธ์กับการงานโอ้โหเนี่ยได้หมดเลยชอบเลขไหนเล่นเลขนั้นเซนส์บอกว่าอันไหนจะมาก็อันนั้นได้เลยนะครับและที่สำคัญครับเน้นซื้อกับผู้หญิงด้วยก็จะดีนะครับเพราะว่าดาวจันทร์มีตำแหน่งเป็นเทวีโชคในวันที่ออกรางวัลพอดีครับเห็นไหมแล้วดาวจันทร์เป็นคู่มิตรกับดาวการเงินเนี่ยดาวจันทร์ก็ดาวศุกร์ก็เป็นคู่มิตรกันหมดเห็นไหมเพราะนั้นผู้หญิงครับมีส่วนส่งเสริมให้ได้งานได้เงินได้โชคได้ลาภครับข้อแรกข้อที่2ก็คือพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำครับแสดงว่าถ้าเราซื้อริมน้ำเช่นคนขายอยู่แถว ริมแม่น้ำริมคลองหรือนั่งอยู่ข้างอ่างบัวเล็กๆอย่างเงี้ยน้ำพุอย่างเงี้ยเนี่ยจะเสริมให้เราได้โชคใหญ่เนี่ยได้หมดเลยหรือเราพกน้ำไปด้วยเวลาจะเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมหรือ ขายใกล้ๆร้านขายน้ำร้านขายชาร้านกาแฟอะไรเงี้ยแล้วมีคนไปขายอยู่ตรงนั้นหรือเขาเดินมาพอดีโอ้โห ซื้อเสี่ยงโชคได้เลยครับมีมุมที่จะถูกครับเห็นไหมน้ำจะเป็นสื่อกลางทำให้เราได้โชคได้เฮงปังร่ำรวยครับแหมยินด้วยกับชาวพฤษภนะใครเกิดพฤษภคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับตรงนี้ ต่อไปครับอันดับที่2ครับ ลัคนาราศีมิถุนครับ ที่เห็นชัดๆก็คือดาวอังคารครับ เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภครับมาทับตัวเราครับเห็นไหมเพราะนั้นโชคหล่นทับรับเป็นล้านก็ได้เนี่ยก็ยังทับเราอยู่นะครับตรงนี้มันก็จะเริ่มมีโชคลาภบวกกับดาวพุธดาวประจำตัวเราครับเลข4เนี่ยอยู่ร่วมกับดาวจันทร์และพระจันทร์เนี่ยเป็นดาวการเงิน นี่เห็นไหมแล้วพระจันทร์ดาวการเงินมีตำแหน่งเป็นเทวีโชคแสดงว่านานนี้ก็ต้องพึ่งผู้หญิงนารีอุปถัมภ์หรือ ซื้อกับผู้หญิงมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภครับอันนี้ก็ให้ไว้นะ ดาวการเงินเป็นเทวีโชคแปลว่าเงินทองไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเนี่ยถูกมีโชคมีลาภก็ได้เพราะนั้นต้องเป็นเลขที่สัมพันธ์กับการเงินเราก็ได้นะครับเช่นเลขธนบัตรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับและประเด็นก็คืออะไรครับ ดาวการเงินพระจันทร์เล็งกับดาวเกตดาวพุธเราก็เล็งกับดาวเกตแสดงว่าอะไร แสดงว่าเลขที่เกี่ยวกับตัวเราหรือเลขจากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วเหมือนกันนะมีเกณฑ์จะออกนั้นไปมูไปขอพรเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยขอให้ถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่1อะไรอย่างเงี้ยนะมีเกณฑ์จะได้นะครับตรงจุดนี้นะและข้อที่2ก็คือพุธศุกร์อีกแล้วครับอยู่ในเรือนธาตุน้ำเห็นไหมโชคมันสัมพันธ์กับน้ำอ่ะเพราะฉะนั้นต้องซื้อใกล้ๆริมน้ำหน่อยนะร้านขายน้ำก็ได้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยและสัมพันธ์กับการงานเราด้วยนะเพราะว่าดาวการเงินเราเนี่ย ที่เป็นเทวีโชคไปอยู่ในเรือนการงานเพราะฉะนั้นถ้าซื้อแถวๆที่ทำงานเลขที่เกี่ยวกับออฟฟิศเราเลขบัตรพนักงานเราแล้วซื้อริมน้ำอย่างเงี้ยหรือซื้อแถวๆที่ทำงานแล้วมีผู้หญิงขายแล้วก็อยู่ใกล้ร้านน้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหได้ถ้าครบองค์ประชุมตามนี้นะโอ้โหคุณมีสิทธิ์ถูกรางวัลได้เลยนะครับแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่าที่ผมทายไปเนี่ยเป็นดาวจรนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนมิถุนจะได้1ล้านได้รางวัลที่1กันหมดมันไม่ใช่นะมันขึ้นอยู่กับดาวเกิดของท่านด้วยเช่นดาวอังคารดาวจันทร์ดาวพุธของท่านเนี่ยถ้าอยู่ในมุมที่ดีมีสิทธิ์ถูกได้เยอะเลยนะครับตรงนี้เพราะนั้นถ้าอยากรู้จริงๆจังๆ add ไลน์ @gettawa65 นะครับแล้วก็จองมาครับเดี๋ยวจะจัดให้แบบละเอียดเลยนะครับ ต่อไปก็ต้องยกให้เป็นลัคนาราศีกรกฎครับ กรกฎเนี่ยดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นมหาอุดเลยนะอยู่ในภพสุภะแล้วดาวเจ้าเรือนสุภะก็ดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในเรือนลาภะแล้วก็เดินหน้าแล้วโอ้โหเป็นไงอันนี้ก็โดดเด่นแล้วนะยังไม่จบครับดาวจันทร์ดาวประจำตัวเราพระจันทร์เลข2ครับ วันที่ออกรางวัล1มีนาถึง3มีนาเนี่ยได้ตำแหน่งเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาราชินีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับเอาแล้วเป็นไงตัวเองเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภ ไม่ต้องเล่นเลขอะไรเลขเราอะ เลขวันเกิดเลขท้ายบัตรประชาชนเลขพศเกิดเลขอายุอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์จะถูกมีเกณฑ์จะได้ หรือถ้าไม่มั่นใจเลขบ้านเลขรถก็ยังได้เลยเห็นไหมดาวพุธ ดาวศุกร์อีกโอ้โหเนี่ยมันดีอ่ะและแน่นอนพระจันทร์ก็เกี่ยวกับน้ำพุธศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุน้ำเพราะนั้นซื้อแถวแถวริมน้ำนะครับหรือมีน้ำอยู่ข้างๆคนขายมันจะดีมากๆครับเสริมดวงกันไปเลย เห็นไหมชาวกรกฎก็ยินดีด้วยมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านนะเพราะนั้นแหมแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับตรงนี้ ต่อไปได้แก่ ลัคนาราศีธนูเลยครับ ข้ามมาไกลหน่อยนะครับเพราะอะไรครับเพราะธนูเนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภยังคงอยู่ในเรือน พันธุแล้วได้ตำแหน่งอุดอีกโอ้โหโชคลาภเป็นอุดแปลว่าโชคลาภมากไง เยอะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วเสร็จแล้ว อยู่ร่วมกับดาวพุธดาวจันทร์ดาวราหูเล็งดาวเกตเนี่ยมันก็ดูเด่นชัดอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทายว่ามีโชคมีลาภเนี่ยมันก็ไม่ได้จะแปลกอะไรนะครับตรงจุดนี้นะเพราะนั้นก็ให้รู้ไว้แล้วดาวอังคารอีก เล็งดวงชะตาปุตตะปุตตะก็แปลว่าเสี่ยงโชคเห็นไหมก็ เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วจากธนูครับ ได้แก่ลัคนาราศีกันสิครับโอ้โหอันนี้กลับมาแล้วครับดาวเกตกลุ่มแล้วก็แปลว่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือฝันแม่นออกตรงโอ้โหแล้วผมทำคลิปลัคนาราศีกันเดือนมีนาคม โอ้โหมีหลายคนบอกนะฝันแม่นจริงค่ะถูกมาหลายถูกมางวดที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ดาวเกตกลุ่มลักนะครับแล้วไม่พอนะ ดาวจันทร์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเต็มๆเลยเนี่ย ได้ตำแหน่งเทวีโชคครับ ในวันที่ออกรางวัล เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เคยทำคลิปไว้เห็นไหมมกราปี66นาลีอุปถัมภ์ของจริงเลยนาลีเลือกสลากกาชาดให้ก็คือให้ผู้หญิงเลือกอ่ะผู้หญิงหยิบให้อ่ะถูกรางวัลที่2ทองคำ2 บาทโอ้โหทองตอนนี้ก็จะ 50,000 นี่ได้เกือบแสนเลยนะอาจารย์เกตเทวาแม่นจริงอะไรจริงเห็นไหมอันนี้ข้อแรกข้อที่2ที่จะมายืนยันครับดูครับอันนี้สดๆเลย1 กุมภา 16 กุมภาปีนี้เลยนะ68ถูกทั้งใต้ดินเลขท้ายลอตเตอรี่2งวดซ้อนครับซื้อตามความฝันแฟนนาลีอุปถัมภ์จริงครับขอบคุณครับอาจารย์เกตเทวาชัดเจนไหมครับก็แฟนความฝันของแฟนไงก็คือแฟนคือผู้หญิงนาลีอุปถัมภ์เนี่ยตอนเนี้ย1 มีนาก็เช่นเดียวกันเพราะดาวโชคลาภเป็นเทวีโชคเล็งกับตัวเราเราต้องซื้อกับผู้หญิงหรือถ้าเราเป็นผู้ชายก็ลองไปซื้อกับผู้หญิงหรือถ้าเรา เป็นผู้หญิงอยู่แล้วก็เลขที่สัมพันธ์กับตัวเราได้เลยนะครับหรือเลขจากแฟนหรือให้ผู้หญิงเลือกให้อะไรอย่างเงี้ยได้หมดแล้วซื้อริมน้ำอีกเพราะพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำไงโอ้โหผมว่างวดนี้อะไรที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยจะมาเสริมเราหมดเลยนะขณะผมทำนายดวงผมยังบอกเลยว่า ให้ซื้อน้ำไปฝากลูกค้ามีสิทธิ์จะถูกใจคุยกันง่ายปิดการขายได้ง่ายในงานอีกเห็นไหมเพราะนั้นราศีกันก็เป็นหนึ่งในนี้นะ ผมก็ แสดงความยินดีด้วยแต่อันเนี้ยทายดาวจรนะต้องย้ำกันอีกครั้งเพราะจะมีบางคนคอมเมนต์แปลกๆมาบอกอะไรไม่เห็นจะได้เลยผิดตลอดให้พึงเข้าใจไว้ถ้าดาวแสดงว่าดาวตอนเกิดท่านน่ะดาวจันทร์ดาวโชคลาภมีสิทธิ์ไปตกอริมรณะวินาศเนี่ยมันก็ไม่มีดวงไงครับนะแต่ถ้าอยากรู้กันจริงๆจังๆเพราะนั้นการลงทุนมันเป็นความเสี่ยงถ้าไม่อยากเสี่ยงมาให้อาจารย์เกตเทวาตรวจดวงชะตาสิจะได้รู้ว่าเสี่ยงได้หรือเปล่าหรือจะทำอะไรดีอาจารย์บอกได้หมดครบ360องศาทุกมิติ add ไลน์ @เกตเทวา65มารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตรงนี้ อ่ะไป และอันนี้ก็จะเป็นลัคนาราศีสุดท้ายแล้วครับก็ต้องเป็นลัคนาราศีกุมครับกุมเนี่ยดาวราหูดาวประจำตัวเลข8เนี่ยมันไปรอในเรือนการเงิน อยู่กับดาวพุธดาวศุกร์โอ้โหนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะแปลว่าชาวกุมต้องฉวยโอกาสช่วงเวลานี้นะทำมาหากิน ลงมือทำให้มากทำให้เยอะทุ่มเทให้สุดกำลังใจมีเกณฑ์จะได้เงินครับเพราะมีดาวกระจุกอยู่ในเรือนการเงินถึง4ดวงหรือจะมีช่องทางได้เงิน4ช่องทางเลยก็ว่าได้เห็นไหมนะแล้วก็ดาวพฤหัสอีกเป็นดาวการเงินและโชคลาภตอนนี้เดินหน้าแล้วได้ปทุมมาเกณฑ์ปทุมแปลว่าดอกบัวอันนี้ผมพูดอย่างนี้เลยนะปทุมแปลว่าดอกบัวใช่ไหมพุธศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนการเงินเพราะนั้นต้องเสี่ยงโชคที่ ใกล้น้ำและมีดอกบัวด้วยและผมมีเคสนะก็คือ ออกมาจากธนาคารมีคนขายลอตเตอรี่นั่งอยู่หน้าธนาคารและตรงนั้นมีอ่างบัวเล็กๆครบสูตรเลยซื้อปรากฏถูกครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องใช้นะมีดอกบัวเป็นองค์ประกอบมีน้ำเป็นองค์ประกอบและเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเลยเพราะดาวตัวเองไปรออยู่ในเรือนการเงินเลขอายุเลขวันเกิดเลขพศเกิดเลขที่ชอบอย่างเงี้ยได้หมดนะครับตรงจุดนี้และที่สำคัญอย่าลืมราหูดาวประจำตัวเราเล็งกับดาวเกตดาวศุกร์ดาวพุธดาวจันทร์เล็งกับดาวเกตหมดเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย มาประทานพรหรือจะเป็นเทพพระราหูทรงครุฑไปไหว้ได้เลยนะถ้าอยู่กรุงเทพก็ แนะนำวัดเจ้าอามหรืออยู่ที่ไหนใกล้ที่ไหนถ้ามีพระราหูก็ ไหว้แล้วขอพรหรือพระปางป่าเลไลนี่ได้หมดนะครับหรือสองก็คือ สวดมนต์บทพระราหูอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ขอพรก็มีสิทธิ์จะได้แต่ประเด็นหนึ่งคือพระจันทร์ครับเป็นเทวีโชคในเรือนการเงินเห็นไหม เนี่ยผมก็ให้ไว้แล้วความฝันของแฟนเนี่ยเพราะนั้นซื้อกับผู้หญิงหรือถ้าเราเป็นผู้ชายแฟนฝันอะไรไหมเอาเลขแฟนมาเล่นมีเกณฑ์ถูกครับเนี่ยก็ให้ไว้เลยนะครับตรงจุดนี้นะท่านจะได้เฮงปังร่ำรวยมีโชคมีลาภกันนะครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบ360องศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีก8ช่องครับแล้วก็เลิกเกิดครับทริโทมัทโนภูมิปาโลราชาเลิกอีก9เลิกครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า 86,400 แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับ999 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ ท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดู จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง 199 บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับ ทักก็สั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน 199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
และตอนนี้ครับ จับตาการตลาดสายมูครับ เรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับ อาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่ หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวง เพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้น มามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ อย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับ ก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถ โอ้โห เพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับ ขายรถดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ @greattewa65 พิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับ อย่าลืมครับ รับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับ ไปชมกันต่อได้เลยนะ